โลดโผนพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง ป้าแพรช่องวิถีภูไท channel เลยจ้า ป้าแพรมาเอาผักขี้เหล็กจ้า ผักขี้เหล็กอยู่ในน้ำนี่จ้า พอดีลุงไม่ได้เอาเลอมากเลย เอาเท่าที่เอาได้จ้า มื้อนี้นะอุณหภูมิ 17 องศาจ้า ตอนนี้นะ มื้อนี้ยอดงามงาม ผักขี้เหล็กขาวจ้าพี่น้องนี่ ผักขี้เหล็กยอดขาวนี่มันสิต้มจืดไว ผู้เฒ่าเพิ่นว่าน่ะจ้า ไปอ่อมก็แซ่บจ้า งาม โสงในโสงนี่นะมันมีแค่นี้โป่งหลายกะด้อเนาะ ไปอ่อมก็แซ่บจ้า หน้านี่นะ อ่อมผักขี้เหล็กนะ ป้าว่าสิอ่อมเสื้อหนัง แล้วก็เสื้อหอยขมพร้อมจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งป้าเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้า ปานนั้นนะ เดี๋ยวเอาส่ำนี้ละเนาะ สวัสดี
ตามมันครับพี่น้อง ใบยางก็เริ่มเหลืองแล้วครับ
เริ่มเหลืองแล้วจ้านะ เดี๋ยวอีกจัก 4-5 มื้อมาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งอีกจ้า นี่นะ จะเหลือง
ใบเหลืองจะล้นแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวก็เหลือเท่าง่ามันเนาะ แกงขี้เหล็กค่ะพี่น้อง อาหารบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งวัตถุดิบของป้าได้เลยนี่ ผักขี้เหล็กกับผักขี้เหล็กเก็บแม่ตะโซนป้าจ้ะนี่นะจ้ะ เก็บมาแต่ห้วยผักขี้เหล็กยอดขาวเพิ่นว่าน่ะ แซ่บจ้ะผักขี้เหล็กนี่นะ แล้วก็มีแกงเสื้อหนัง หนังควายด้วยจ้ะพี่น้อง สิเป็นหนังควาย แล้วก็หอย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือใบยะนางเครื่องเคียงนำมันนี่จ้ะ ปลาแดกนี่ก็คือตงโน่จ้ะพี่น้อง แล้วน่ะไอ้หนังควายนี่ หนังเจ้านี่นี่สิแซ่บจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิทุบ แล้วก็เพิ่นสิหมักเกลือจ้ะ หมักเกลือ หมักชูรส มันสินัวมาแล้วจ้ะ แต่ถ้าว่าหนังงัวต้มนี่มันสิจางจ้ะพี่น้อง สิเฮ็ดให้มันรสมันสิมีกลมกล่อมจ้ะพี่น้อง เอา เดี๋ยวตามเบิ่งป้า เดี๋ยวคือป้าเตรียมวัตถุดิบ เตรียมที่ละแกงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้ากินอ่อมผักขี้เหล็กนำเดียวเด้อจ้ะพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆ กินข้าวแลงนำเดียวเด้อจ้า ใบยะนางป้าก็คือเก่าจ้ะพี่น้อง ตำเสื้อผักกับจ้ะ นี่ก็ผักบ้านๆ เก็บ อันนี้ก็ไปเก็บมาใหม่ๆ จ้ะ โซนน้าสาวจ้ะ นี่นะ เก็บมาใหม่ๆ อันนี้ผักเพิ่นเป็นตลาดน้อยจ้ะ ตลาดใหญ่ก็สิมีซื้อ เพราะว่าอันนี้ของเพิ่นสิเก็บมาใหม่ๆ เลยจ้ะ คือหายหมดมื้อเดียวเลยจ้ะนี่นะ เพิ่นสิมีตลาดวันเว้นวันจ้ะ เอา เดี๋ยวตามเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ย ที่ขาดไม่ได้จ้ะพี่น้อง <laughs> มาสดๆ ร้อนๆ จ้ะนี่นะ ป้าลูกชายเพิ่นไปลงเบ็ดมา 3 มื้อ อันอยู่ในตู้ก็เต็มตู้อยู่จ้ะพี่น้อง ป้าก็ในมีทันได้เฮ็ดเวลาเฮ็ดกิน อันนี้นะเพิ่นเอามาใหม่ๆ เพิ่นได้มา ครบเพิ่นก็ได้แต่ของเพิ่น เพิ่นว่าน่ะไปนำหมู่ห้าคน เพิ่นก็สิปันหมู่คู่มื้อ อันนี้เพิ่นก็ว่าสิลาบสู่หมู่กินจ้ะนี่นะ เดี๋ยวเบิ่งเถอะ ป้าสิไปลักถ่ายตอนเพิ่นลาบเบิ่งจ้ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ เพิ่นจ้า นี่
โลอยู่บ่
ฮะ
ฮอดกิโลอยู่
น่าจะโลหรือโลปลายจ้า ส่วนที่เหลือก็เพิ่นแบ่งให้หมู่แล้วจ้า อันนี้นะเพิ่นสิเฮ็ดสู่หมู่กินจ้ะนี่นะ ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ป้าเอาขี้เหล็กเสิร์ฟหม้อแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้นะ ดัง มืดบ่ เดี๋ยวต่อไปเอานี้ใส่เนาะ คือเป็นตะมืดเลย เห็นบ่ จำเป็นมืด ใส่อันนี้ก่อนจ้า แกงขี้เหล็กนี่ป้าสิเสิร์ฟก่อนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิเสิร์ฟทำไมน้ำใบยะนางเนาะ อย่างอื่นน้ำมันนะ เฮาก็บ่ได้เสิร์ฟนะจ้ะ ตำพริกใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวเบอหรือว่าข้าวเหนียวเฮาเอามาแช่น้ำจ้ะพี่น้อง น้ำเป็นข้าวใหม่จ้ะนี่นะ ข้าวใหม่จ้า เดี๋ยวบี้ๆ ให้มันแตะก่อนจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิได้มีเป็นก้อนจ้ะ สงสัยน้ำจะน้อยนิดนึง เพราะว่ามีน้ำ เดี๋ยวบี้ก่อน เดี๋ยวเอาน้ำใส่จักหน่อยพอ เพราะว่าเปิด เสิร์ฟอันนี้แล้วก็คนให้มันแตะก่อนจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิได้มีเป็นก้อนจ้ะ เพราะว่าข้าวเบอเฮาเสิร์ฟแล้วจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวนั้น เดี๋ยวถ้าน้ำร้อนมันสิมีละลายจ้ะ มีแตะออกจะเดียว เดี๋ยวให้เดือดจักหน่อยจ้ะ จั่งเสิร์ฟเครื่อง เสิร์ฟหมู เสิร์ฟหนังจ้ะ เนี่ยหอยนะคะ เสิร์ฟอันดับสุดท้ายจ้ะ เพราะว่าที่เฮาให้แกงเหิงเดี๋ยวหอยสิจ่อยจ้ะ แต่ว่าหนังกับหมูนี่เสิร์ฟพร้อมเดียวได้จ้ะ เพราะว่าหนังนี่ก็สิรอเพิ่นนุ่มแหน่ก่อนเนาะ จั่งปรุงจ้ะ ไอ้ FC เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้ป้าเฮ็ดกับข้าว ชอบดูป้าทำกับข้าว มื้อนี้นะป้าเฮ็ดให้เบิ่งเลยเด้อจ้า ป้าจัดให้เลยจ้ะมื้อนี้นะ เดี๋ยวลองตามเบิ่งได้เลยเด้อจ้า ว่าป้าสิเฮ็ดเผลอต่อไปจ้า ป้าซื้ออันนี้มาแล้วจ้า มื้อนี้นะ เฮ็ดอาหารบ้านๆ จ้ะพี่น้อง อาหารตามฤดูกาล ขี้เหล็กนี่ก็ตอนนี้มันป่งมีทันได้หลายจ้ะพี่น้อง แบบยังอยู่อึดอยู่จ้ะ เฮาอ่อมตัวนี้ก็แซ่บ บางเทื่อเพิ่นไป สู่เพิ่นไปหาซื้อก็หาเลาะหมดตลาดก็ยังมีทันได้ เพิ่นว่านะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเดือดจั่งเอาอันนี้ลงเนาะ กำลังเก็บหนังใส่ก่อนค่ะ ก็คือเบื้องซ้ายเนาะ สิบังเพิ่น หนังเสิร์ฟก่อนค่ะ ใส่หนังไปเลยค่ะ หนังเจ้านี้น่ะแซ่บจ้ะพี่น้อง เพราะว่าป้าลองกินกับข้าวเหนียวเบิ่งแล้วจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ทุบหนังแบบใหม่ๆ นะจ้ะ เพิ่นว่าอันแซ่บอยู่บ่ ถามแม่ค้า เพิ่นก็ว่าแซ่บอยู่ เพิ่นว่าแซ่บอยู่จ้า เพิ่นว่าไอ้ที่เพิ่นซื้อไป เพิ่นก็กลับมาซื้ออีกจ้ะ ก็แม่นความลาวเว้าอีหลีจ้ะพี่น้อง เสิร์ฟหลายจ้ะพี่น้อง <coughs> ขอโทษหลายๆ จ้ะ แล้วแต่เพิ่นมักน้อยมักหลาย บางคนน่ะ ซุมอยู่บ้านป้า บางคนเพิ่นก็สิมีมักเสิร์ฟหมู เขาก็มีเสิร์ฟจ้า แล้วแต่ว่าบางคนก็มักเสิร์ฟแต่หอยกับหนัง บางคนก็มีมักหมูหั้นนะจ้า ส่วนมากเพิ่นสิบ่ค่อยเสิร์ฟหมู บ้านเฮาแกงแบบบ้านๆ น่ะ แต่ป้าว่าเสิร์ฟจักหน่อยก็ดีจ้าพี่น้อง อย่าไปเสิร์ฟหลาย อันนี้ก็สำหรับป้าน่ะถือว่าหลายอยู่จ้าพี่น้อง ติดมันมันจักหน่อยจ้า เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้นัวจ้าพี่น้อง บางคนเพิ่นก็มีมักแต่แกงมะหมี่ละจ้า บางคนเพิ่นก็มักแกงร้อน บ้านเฮาแกงร้อนหมายถึงนั่นเลยจ้า แบบมีต้องเสิร์ฟ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนเนาะจ้า จักแป๊บนึง ปลาร้าป้าสิใส่เกลือเรียบร้อยจ้า ปลาร้านัวๆ หอมๆ เกลือนี่ใส่เรียบร้อยแล้วจ้า ชูรสจ้า ทีนี้นะ ชูรสจ้า 2 ช้อนก็พอ จ้ะ เอาไว้เถอะ เดี๋ยวเพิ่นสิติดหม้อจ้า เดี๋ยวข้าวเบอร์ติดก้นหม้อ ค่อยคนไปเรื่อยๆ นี่ละจ้า เฮาคิดว่าหนังแบบหนังพอนุ่มๆ พอกินได้นะจ้า หมูสุกหรือสุก เฮาก็ค่อยเสิร์ฟเครื่องปรุงจ้า แบบนี้นะ หรือท้องหอยจ้า ผักขี้เหล็กปั้นหนึ่งได้หลายๆ จ้าพี่น้อง เพราะว่าป้าก็เฮ็ดปั้นใหญ่อยู่จ้า ผักขี้เหล็กโฮย แม่นผู้เฒ่าบ้านโคกนะจ้า เพิ่นว่า เก็บผักขี้เหล็กโฮยมาเด้อ มันแซ่บจ้า ผักขี้เหล็กโฮยน่ะ เพราะว่ามันสิเป็นผักขี้เหล็กยอดหาวจ้า มันก็เป็นม่องๆ บ่อนๆ อยู่จ้าพี่น้อง เห็นยอดแดงเพิ่นก็ว่ามันสิน่านจืดจ้า อันนี้น่ะคือเฮาหาเองหมดเลยจ้า เพิ่นเลยก็ดี หอยก็เก็บมาแต่สวนจ้านี่นะ อันผักอันนี้ก็เพิ่นเก็บมาใหม่ๆ ค่ะ ผักบ้านๆ เฮาจ้าเนี่ย ผักปลอดสารจ้า ข่าน้อยนี่พี่น้อง ข่าน้อยบ้านพี่น้องเคยได้บ่นี่ ข่าน้อยเนี่ยป้ามาแต่สวนอยู่หลายจ้า เพื่อจะได้ไปปลูกก็มาเอาเด้อจ้า ปลูกไว้หลาย อันนี้นะ เพิ่นไว้สำหรับกินแกงบอน แกงขี้เหล็กจ้า อ่อมขี้เหล็ก หรือว่าลาบปลานี่เฮาต้องเสิร์ฟ ลาบก้อยหอยปัง หรือแบบนี้นะจ้า อันนี้นะสิเฮาจ้า ข่าน้อยนะ เป็นข่าแบบพื้นบ้าน ข่าโบราณเฮาจ้า
ใส่ไปเลยนะ
ใส่ผักคะจ้ะ ชะอม ผักคะ ผักเน่าบ้านเฮาจ้ะ ใส่ตะไคร้จ้ะ นี่ตะไคร้ซอย เพราะว่ายามเฮากินมันก็สิได้แบบหอมๆ พร้อมจ้ะ ตะไคร้ข่านะ เฮาไม่ต้องซอย หรือว่าเพิ่นจะซอยก็ได้ แต่ป้าน่ะว่ายามเฮากิน เฮากัดกินเอา มันสิหอมกว่าจ้ะ ได้มันบ่ฝาดจ้ะ คนอีกนิดนึงเนาะ ลืมซื้อหอยได้จ้ะบัดนี้ หอยได้เลยค่ะ ว่ายังไงคะ ใส่หอยได้เลยค่ะ เพราะว่าหอยนี่สิ เฮาแกงเหิงนี่สิ อันนั้นจ้ะ สิจ่อย ต้องแกงเหิงจ้ะพี่น้อง หอมหอมจ้ะพี่น้อง เอาไปกล้องกับพี่น้องได้กินนำเด้พี่น้องเอ้ย เทิงหอมปลาแดก เทิงหอมผักเน่า เพิ่นจะเสิร์ฟผักอีตู่นำก็ได้ สารกา โอสิงไข่เฮาเนาะ ตะไคร้ นี่ หมูติดมันนะ พอดีลุงเพิ่นมักจ้ะนี่นะ มันสิเพิ่มความนัวจ้ะ ซื้อเบอร์ผักลงก็เป็นรายการสุดท้ายจ้ะ บัดนี้นะ คืออันเสร็จสิ้น ก็ปลาเด็ดและไก่เสิร์ฟเบอร์ผักด้วยจ้ะพี่น้อง ใส่มือเนาะ เสิร์ฟเบอร์ผักเฮาอย่าเอาไว้เหิงจ้ะ เพราะว่าไว้เหิงเดี๋ยวสิเหลืองจ้ะ เดี๋ยวมันสิไม่หอมจ้ะ โคตรเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ เทิงหอยเทิง โอ้ย เป็นตามืดบ่ลุง ฟังเพิ่นบ่ ท่านพี่น้องเพิ่นไม่ค่อยเห็นจ้ะ โอ้ย ป้าขอชิมดูเด้อจ้ะพี่น้อง ชิมหนังก็ไม่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ฮ้อน น้อง พอดี พอดีจ้ะ เสิร์ฟหมดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ แล้วป้าก็ขออนุญาตปิดแก๊สจ้ะพี่น้อง แหม จักหนัง จักผัก จัก โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ เพิ่นมักหนังก็กินหนัง เพิ่นมักหมูก็กินหมู พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่น่ะ กินข้าวแลงนำป้าเด้อจ้าพี่น้อง เอฟซีที่เพิ่นป้าเฮิม เดี๋ยวเฮอป้าแกงเฮอเบิ่ง ป้าแกงเฮอเบิ่งเด้อจ้า บัดนี้นะ หนังบ่ หาหนังก่อนเด้อ ป้าหาหนังก่อน เพิ่นน่าไปเห็นแต่หนังเลยนี่นะ เอา หาพาเข้าเลยพี่น้องบัดนี้นะ เครื่องเคียงจ้า ผักกับจ้าบัดนี้นะ น้องเอ้ย นี่นะ เดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้ก่อนจ้า ผู้ไทยคนโบราณเพิ่นว่า กินหอยเข้ายัง กินหนังเข้าหมดจ้ะพี่น้อง คือเผลอบ่ กินหอยเนี่ย ถ้ามันน้อยๆ เฮาดูดเฮากะหมดเสีย จะดูดเฮาก็ยังบ่ทันได้เอาเข้าหมดแล้ว แต่ว่าหนังนี่แบบยำไม่ทันได้หมด เอาเข้าเฮา เอาเข้าเฮา เอาเข้าเฮาจ้ะพี่น้อง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้านำเด้อจ้า นี่นะจ้า ผักกับก็ดี อาหารเมนูบ้านๆ อ้าว ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ